กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรครั้งที่ เจ็ดสิบสอง วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี ที่ หนึ่งทับสาม บัดนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่ข้าพเจ้า นางสาวญดา ก้องวณิชกุลไทย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สามันตา จักวาเลสุ อัตตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสาสุนันตุ สัคคโมคทัง สักเคกาเมจรูเป ขีริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตลุวนาคาหเน เคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชาลสารวิ ภุมมาจายันตุเทวา ชลธาราวิสเมยัคขคันธปนาคาติทันตา สันติเกยังมุนิวรวจานัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนิยิโก ปัจจัตตัง เวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปริสุยุคานิ อัฏฐปริสปุคคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโย ปาหุเนโย ทักขิเนโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีถภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตริเคสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมธาสเปเมตังกโรธามนุสยาปชายะ ทิวาจรัตโตจะหารันติเยภลิงตัทมาหิเนรักขถาอปมตายังกินจีวิตังอิทาวาโหลังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุ ดูตรงคอนี่นะ
หึ แขนมันหายแล้วกูปวด
ยัมพุทธเศโธปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตลิกันมะยะมาหูสมาธินาเตนะสโมทะ วิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุ เยปุคลาสตังปสัทธาจัตตาริเอตายุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตถาสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุ เยสุปยุตตานมัสสาทัตเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิอิเตปิปฏิปตาอมตังวิขยหารัตถามุทานิพุติงพุชมนาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุ ยะทินตคีโล ปัทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตทูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอิอเวจจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุปฏิโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหตุภุสัพปมตานะเตภวังอัธมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวสาทัสสนสัมปทายาตยสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายวิธิวิกิต สักกาย สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะสีลปตังวะปิยทัตถิกินจิ จตูหะปาเยหิจวิปมุตโตชะจาพิธานิหิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทาเจตัสสาวาอาภัพโภโสตัสสะปกิจทายะ อภัพพตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุ วนาปคุมเพยถาภูสิตักเคคิมหานามาเสปทมิงคิมเหตตูปมังธัมมวลังอาเทสยินิพพานคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวลังอาเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัจจะ วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิงเต ขีณพีชาอวิรุฬหิฉันทานิพพันติธีรายทายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัติโหนตุ ยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนัมสสามสุวัติโหนตุ ยานีทภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังธัมมังนัมสสามสุวัติโหนตุยานิทาภูตานิสัมมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเคตถาคตังเทวมนุสปูชิตังสังฆังนัมสสามสุวัติโห สังฆังนัมสสามสุวัติโหนตุบทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปริตลาบทโยสัพพโลกวินิมุตโตสัพพทันตาปวัชิโตสัพพวเลมจิกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทันสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหเสนะตัตระโคภควาภิกขุวมันเตสีสัพพังภิกขเวทิตังกินจาภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัพพโสอาทิโตยังปิทังจักขุสัพพะสัพปจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวาตัมปิเอทิตังเกนะทิตังอาทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชาลามะเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาทิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพโสอธิโตยังปิทังโสตสัพพะสัพปจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวาตัมปิเอทิตังเกนะทิตังอธิตังราคะกินาโทสักขินาโมหคินา อธิตังชาติยาชาลามะเรนะโตเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิทิตันติวทามิกานังอธิตังสันทาอธิตาคายวิญญาณังอธิตังคายสัพพโส อธิโตยังปิทังคายสัพพะสัพปจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมังสุขังวาตัม อธิตังเกนิตังนิตังราคะกินาทุสักกินาทุหกินาทิตังชาติยาชาลามะเรโตเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนัสเสหิอุปยาเสหิตันติวาทามิ ชิวหาทิตาลสาชิวหาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพโสอธิโตยัมปิทังชิวหาสัพพะสัพปจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมัสสุขังวาตัมปิเอทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาทิตังชาติยาชาลามะเรโตเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิตันติวทามิกายโยทิโตภุพทัพพาทิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิโตยัมปิทังกายสัพพะสัพปจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาสุขังวาทุกขมัสสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาทิตังชาติยาชาลามะเรโตเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนัสเสหิอุปยาเสหิทันตันอธิตันติวทามิ มโนเวทิโตธัมมานิตามโนวิญญาณังอนิตังมโนสัพพัสโสอทิโตธัมยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิเอตังเกนะทิตังอนิตังราคะเกนะโทสักเกนะโมหเกนะทิตังชาติยาชาลามรณีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิเอติตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินติรูเปสุปีนิพพินติจักขุวิญญาณเนปีนิพพินติจักขุสัพพัสเสปีนิพพินติยัมปิทังจักขุสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ โสตัสมิงปีนิพพินติสัทเทสุปีนิพพินติโสตวิญญาเนปีนิพพินติโสตสัพพัสเสปีนิพพินติยัมปิทังโสตสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติคานัสมิงปีนิพพินติคันเทสุปีนิพพินติคานาวิญญาเนปีนิพพินติคานาสัพพัสเสปีนิพพินติยัมปิทังคานาสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังมาทุกขังวา ทุกขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติชิวหายาปีนิพพินติราเสสุปีนิพพินติชิวหาวิญญาเนปีนิพพินติชิวหาสัพพัสเสปีนิพพินติยัมปิทังชิวหาสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินติ กายสมิงปีนิพพินติภุพเพสุปีนิพพินติกายวิญญาเนปีนิพพินติกายสัพพัสเสปีนิพพินติยัมปิทัง กายสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินตินะมัสมิงปีนิพพินติธัมเมสุปีนิพพินติ มโนวิญญาเนปีนิพพินติ มโนสัพพัสเสปีนิพพินติ ยัมปิทังมโนสัพพัสสปัจจยาอุปจติเวทิยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตติมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพามจาริยังกตังกาลนียังนาปลังอิทัตตายาติปจานาติติอิธรรมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงปัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุมันเตสิรูปังภิกขเวนัตตารูปังใจหิทังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังรูปังอภาทายะสังวัตเตยะลภิตจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติยสมาจโขภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตินะจลปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเวทนาจาหิตังภิกขเวอัตตาภวิสานะยิทังเวทนาอาภาทายะสังวัตเตยะละเพตจาเวทนาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว เวทนา อนัตตา ตัสมา เวทนา อาพาธายะ สังวัตติ นะ จะ ละภะติ เวทนายะ เอวังเม เวทนา โหตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสีติ สัญญา นัตตา สัญญา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสา นะยิทัง สัญญา อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเภทจะ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สัญญา นัตตา ตัสมา สัญญา อาพาธายะ สังวัตเตยะ สังวัตติ นะจะ ละภะติ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ สังขารา นัตตา สังขารา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสังสุ นะยิทัง สังขารา อาพาธายะ สังวัตเตยุง ละเภทจะ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว สังขารา นัตตา ตัสมา สังขารา อาพาธายะ สังวัตติ นะจะ ละภะติ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัญจะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสา นะยิทัง วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเภทจะ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ยัสมา จะ โข ภิกขเว วิญญาณัง อนัตตา ตัสมา วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตติ นะจะ ละภะติ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ตังกิง มัญญถา ภิกขเว รูปัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว เวทนา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว สัญญา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตังกิง มัญญถา ภิกขเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กัลลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โน เหตัง ภันเต ตัสมาหิ ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิญจิ รูปัง อตีตานะคะจุปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยันทุเลสันติเกวา สัพพัง รูปัง เนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สมัปปัญญาทัตถพัง ยากาจิ เวทนาตีตานาคะจุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพพาเวทนาเนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สมัปปัญญาทัตถพัง ยากาจิสัญญาตีตานาคะจุปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพพาสัญญาเนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สมัปปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขารานิตานาคะปัจจุปันนา อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเล เยทุเลสันติเกวา สัพเพ สังขาราเนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส เม อัตตาติโน นะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญาทัฏฐัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคติปัจจุปันนังอัจฉตังวาพหิทธาวาโอฬาริกาวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญาทัฏฐัพพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพพินทติเวทนายะปีนิพพินทติสัญญายะปีนิพพินทติสังขาเรสุปีนิพพินทติวิญญาณสมิงปีนิพพินทตินิพพินทังวิรัตติวิวราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพมจาริยังกาลนียัง นาปรังอธิทัตตายาติปชานาติติธรรมโวจาภควาอัตตมตาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจะปนะเวยากรณสมิงปัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะ อาสะเวหิจิตานิวิมุตติงสูติ บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอะโท อะทะโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัตเอตตะโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยามาติ